คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่นำไปพูดกับเพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่นะคะ ถึงแม้เราจะขีดไม่คม
เนี่ยแต่แล้วโอเค เออโอเคเหนื่อยสำนักงานไหนนะแกตรงนู้นใช่ไหม
ขอบคุณนะคะที่ทำให้เราดูฉลาดในวันที่เราดูโง่ นะคะ ก็แหมเนียนมากมั้งกระเทยเด็กพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
เอาปืน
พี่พูดจริง
ปืนยิงกูเหรอ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์พี่พูดจริง
เอาปืนยิงเหรอ
Pee down my throat, nigga, give me that go. Then how yo come follow the yellow brick road.
วันนี้ เล่นตัวที่บัฟเล็กน้อย เล็กน้อยแบบเล็กน้อย
จริง
<laughs> บัฟแกล้งๆเหมือนบอกให้รู้ว่าบัฟนะคะ
จริงบัฟแม่งก็เหมือนเดิม
เฮ้ยอาจจะเก่งขึ้นก็ได้
บัฟยังไงให้เหมือนเดิม อาจจะเก่งนิดนึง
แกไวโอลินน่ะ
โอ้โหเกิดริมเลยจ้าเกิดตรง
ริมเหมือนกัน
ฮัลโหลยูนิเวิร์ส
เกียมปืนจะยิงต่อผู้ร้าย
เจอตัวร้ายอุ้ยแกมา
ไหนผู้ร้าย เจอแล้วนะคะตัวผู้ร้าย
ไปฝั่งนู้น
อุ้ยไม่คมไม่คม skill เรามันไม่คมมาดี
เรากำลังเจอคนปั่นอยู่แถวนี้
bitch นี่ นี่นะคะ แกฉันขีดวืดขีดมั่วตัวตัวเหล่งไปหมดเลยเนี่ย
แสดงว่าฉัน ตีวืด
ขายขี้หน้ามากเลยค่ะ
มีคาร์บอยแก่ มีคาร์บอยแก่ไป
โดดไหมโดดโดนนะ ปึ้ง บอกแล้ว ก่อนพี่จะเมนแม่งูพี่เมนไวโอลินมาก่อน ตอนนี้ โดนมากี่รอบแล้วไม่เคยจำบอกเคยเจอ
ควายโง่
สวยแคท มันหน่วงหน่วงไหมฮึ
ฆ่าไปอีดอก
เกม เดี๋ยวนะคะ
มาเอาอะไรคะอีนาคิเกตอีไม่ใช่อีลูก้า
อันจะ เอา
นี่มึงจะช็อตโพเซ่กูเหรอ
ฮัลโหลเมาส์ ปาก็จะล้มมาก
โอ้ยโพเซ่เด็กเว้ย
ก็ฉันจะไล่นางโกยซีหมี่ตาย
พวกเราเลิศอยู่เนี่ย
นั่งลงไปนะคะ
เฮ้ยโดนล็อก โดนล็อกไปฆ่าคาวบอยแก่
โหกีเข้ามาสิคะแล้วจะได้รู้ ว่าเวร กรรมไม่มีจริงลำใหญ่แต่ละองค์ ช่วยด้วยฉันโดนรุมมาปาดเหลือ 4เครื่องอีกแล้วพระสงฆ์ไม่เอา
แกฉัน แกฉันทำอะไรไม่ได้เลย
มองไม่เห็นมั้งคะตาบอดมั้งฮัลโหลอย่าให้เจ้ได้เอาหูแคทยอมเถอะค่ะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
หยุด เดี๋ยวฉันโมโหแล้วแกจะไปไหนก่อนฮะถ้าแกมีปืนแล้วกูจะโกรธมากปืนจริงด้วยอีสัตว์เอ้ย
บ้ายปืนจริงหอยเอ้ย ทะลุเพดานเอาไว้แรงมากแคทจิ พี่ นี่โดนเองซะมั้ง โดนเองซะมั้ง เป็นไงชอบลุมหันกันมากใช่ไหมพวกหล่อนฮะ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์พี่พูดจริง
เอาปืน ปืนยิงกูเหรอ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์พี่พูดจริง
เอาปืนยิงเหรอ นี่ เดี๋ยวมึงเจอรวมพลังผู้ล่าของแท้ อืม
อร่อยเลยอะจังหวะเนี้ย
นี่โดนจับนั่งไปเลยอีแก่
เป็นไงโดนใส่อารมณ์เข้าไปดิโอ้ย
ปี ขออนุญาตซื้อของ ยาเช็ดเลือด
มันมีคนปั่นอยู่แกแต่ว่าฉัน ไม่สามารถ
ฉันอยากได้อะไร
ฉันเห็นมันหูมันขึ้นแต่มันหาคนไม่เจอนี่แหมพี่คะโผล่ตัวให้หนูเห็นหน่อยได้ไหมคะเชื่อมเครื่องอีกแล้วสาระเม็ดเยอะ
กูหัวร้อนแล้วนะ
ไปไหนแล้ววะ นะคะ ก็นะคะก็แหมเนียนมากมั้งกระเทยเด็กมานี่เลยค่ะ ชอบมากใช่ไหมเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้เนี่ยไปตายกับเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้เลยก็แล้วกันนะ
จะไปไหน
เชิญนั่งค่ะเหลือใครไว้เนี่ยคนขายของเล่นคนเดียวแกเจอนักมายากลแล้ว
แกฉัน ดูกับฉันของเล่นอ่ะ
โดนดีดยางขิดแน่นอนถ้าดีดโดน ไม่โดน ตีทิ้งไปเลยค่ะพี่ไม่กัก
ใครให้
เฮ้ยมันไปดึงไอ้นี่ มันไปดึงอีกคนนี่หว่า เครื่องจะเสร็จแล้วว่าเครื่องจะเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงนะคะนี่แหมแอบที่เดิมเลยนะเก่งจังเลยเนี่ย ดีดยาง
มันน่าไปไหม
อ๋อ
มันน่าอุ๊ย
อ๋อ อ้าว
อีน้ำหอมมันทำให้กูหัวร้อนนะ
ถามจริง GM ค่ะ ใครวะ
นี่ค่ะหยุด
ยังไงล่ะ
แต่มันปั่นเครื่องนั้น
ไกลเกินอ่ะไม่เป็นไรพระสงฆ์ฉันบอกให้หยุดไหนดูเครื่องนี้ดิอ๋อ
อืม
40% ไม่เท่าไหร่มันขึ้นไอ้นี่หนีอ่ะ ไม้กระดกพังทิ้งสิรำคาญไม่ใช่เราจะทำงานมันทำไม่ได้เนี่ย
แกทำให้ฉันดูแย่
แฉลง ท่ออยู่ไหนฉันเดินหาแป๊บนึงฉันบอกให้หล่อนหยุด ดีดยาง โอ้ทำไมเด็กสมัยนี้มันโดดยางกันเก่งจังเลยวะเนี่ยฮะแกมันงัดท่ออ้ายพระสงฆ์จะบอกให้หล่อนหยุด
แกเอาเลยแก
หยุดค่ะหยุด
หอมตายแล้ว
bitch
ลูก้าไปไหนอีลูก้ามานี่
ฉันรู้แล้วใครมีที่งัดท่อแล้วมันกระโดดหนีฉันอีกแล้วอันนี้ดวงซวยนะคะโดดมาเจอผีนะฮะ เตรียมตัวโดดยาง
ไม่มีใครจุด
นี่ดอก
แกมีโอกาสเก็บผีเนี่ย
ก็ยังรอดนะ
เก็บแปดแล้วเนี่ย
ฉันไล่คนมีแฉลงอยู่แกขึ้นรถไฟเหรอ
เฝ้าอีนี่อยู่
ขึ้นด้วยถึงแม้เราจะขีดไม่คม
เนี่ยตายแล้วโอเค อ่าโอเคไหนสำนักงานไหนนะแกตรงนู้นใช่ไหม
ขอบคุณนะคะที่ทำให้เราดูฉลาดในวันที่เราดูโง่ท่ออยู่ตรงนักมายากลนั่งเลยเนี่ยอุ้ยจับนั่งไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีคนออกนะคะ มันก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันแกมันเพิ่งช้อปปิ้งไป จะโดน
เห็นท่อแล้ว ไหนว่ามันอ่ะ
กล้ามากเก่งมากขอบใจโดดยางเล่นรอแล้วกันนะ ถ้าส่งทำไมเซอร์มันหลบโดดยางทุกคนเลยวะเนี่ย อ้าว
อ่ะอ่ะอ่ะอุ๊ยโปรเก่งกันหรือเปล่าเนี่ยอุ๊ยขอบคุณนะไม่เสียเวลา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เสียเวลา Thank you คุณเคเก
ตานี้ไม่ได้ใส่อารมณ์ใช่ไหมคะ
แต่อารมณ์กูเก่งน้ำหอมแบน
ตานี้อารมณ์เต็มๆ